ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักเรียนโรงเรียน โนนไทย อีกเช่นเคย นักเรียนถามว่าบนสวรรค์นั้นมีเทวดาและนางฟ้าจริงไหมคะ ในสวรรค์ชั้นไหนสูงที่สุด คือคำว่าเทวดาก็ดีคำว่านางฟ้าก็ดีเนี่ยเป็นชื่อที่เราสมมุติเรียกโดยภาษาไทย แล้วก็เรียกมาจากภาษาบาลี บาลีบาลีเขาเรียกว่าเทวตาเทพบุตรเทพธิดา นางฟ้าก็เรียกว่าอัชราแปลว่านางอัปสร เราก็แปลเป็นไทย แต่เขาเรียกกันเองเขาเรียกยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะ แต่แสดงว่าดินแดนเหล่านี้มีอยู่จริง มีคนที่ประสบนิมิต โดย เทวฤทธิ์นะฮะโดยอำนาจของเทวดา ไปมีประสบพบเห็นในสวรรค์นรกคือเขารู้ครับเขาก็เรียกว่าที่เย็นกับที่ร้อน ที่ร้อนก็หมายถึงพวกอบายทั้งสี่ ที่เย็นก็หมายถึงเทวดา ก็เป็นสิ่งที่มีชีวิต สิ่งที่เขาพบเห็นมานั้นมันก็คล้ายๆกับโลกเรานี่แหละแต่ว่ามันหรูหราเหลือเกิน มันสวยงามเหลือเกินเพราะคำว่าสวรรค์นี่แปลว่าอารมณ์มันเลิศ หมายความมีรูปสวยๆมีเสียงไพเราะมีกลิ่นหอมๆมีรสน่าอร่อยมีสัมผัสที่น่าจับต้อง แต่ว่ารสมันก็ไม่ใช่เป็นรสที่สัมผัสด้วยลิ้นน่ะมันสัมผัสรสที่เป็นทิพย์ ไม่ได้กินอาหารเป็นคำๆแต่ว่าเป็นการกินอาหารในแนว เขาเรียกอาหารทิพย์ หรือบางทีเขาเรียกอิ่มทิพย์ไปเลย มันก็มีอยู่จริงถ้านับเฉพาะสวรรค์นะถ้านับเฉพาะสวรรค์ในสวรรค์ชั้นประนิมิตวสวัสดีเนี่ยก็สูงที่สุดแต่ถ้านับเลยไปถึงพรหมโลกซึ่งบางครั้งก็เรียกรวมๆกันไปว่าสุคติโลกสวรรค์ มันก็เป็นพรหมโลก ถ้าขวายที่มีรูปก็หมายความว่า อกนิฏฐภพนี่ก็สูงสุด เป็นที่บังเกิดของพระอนาคามีบุคคล ถ้าหากว่าเป็นการนับระดับฌานนะฮะระดับสมาธิ ก็เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะภพมันก็สูงสุด ก็แล้วแต่จะมองนะฮะ มันคล้ายๆกับเราถามว่าชั้นไหนสูงสุดมันก็ถามว่าเอายังไงล่ะพูดระดับประถมพูดระดับมัธยมพูดระดับมหาวิทยาลัยมันก็ว่ากันไป เขาก็สูงสุดในชั้นของเขาอะป หกก็สูงสุดในชั้นประถม ม.หก ก็สูงสุดในชั้นมัธยม ปีสี่จบปีสี่ก็เป็นการสูงสุดระดับมหาวิทยาลัย ก็ชื่อว่าสูงสุดตามสถานะของเขา ถามว่านรกขุมไหนที่คนส่วนใหญ่ตายแล้วจะไปอยู่ขุมไหนเลวที่สุดและมีกี่ขุม ในนรกมันมีเยอะนะฮะ นรกเราอาจจะแปลว่าเหวก็ได้เราอาจจะแปลว่าหลุมฐานเพลิงก็ได้เราอาจจะแปลว่าหลุมอุจจาระก็ได้นะ มันเป็นดินแดนที่เร่าร้อนทุกข์ทรมาน มากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่กรรมที่สัตว์เหล่านั้นได้กระทำเอาไว้ ไอ้ภาษาเป็นขุมนั่นเป็นภาษาไทย เขาไม่ได้ขุมหรอก มันไม่ใช่ว่า เป็นขุมขุมอยู่อ่ะคือพอพอพอคิดขุมพอคิดหลุมอะไรแต่อะไรมันมันมันภาพมันออกมีแบบนั้น นรกมันก็เป็นโลกอ่ะ เรียกว่านิรยโลก เป็นดินแดนเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ แต่ว่ามีความเดือดร้อนมีความคับแค้นมีความทุกข์ทรมาน ใครเกิดในสถานที่นั้นก็เดือดร้อนคับแค้นทุกข์ทรมาน จะบอกว่าจะบรรเทาทุกข์ลงไปได้เนี่ยต่อเมื่อได้มีการอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาจิตไปจากท่านผู้มีศีลทั้งหลาย แต่เรียกว่าพระสุปฏิปันโนทั้งหลายเนี่ยแผ่เมตตาจิตลงไปนะฝ่ายนรกก็จะหย่อนลดความรุนแรงลงไป แต่ท่านก็บอกว่ามีแปดขุมนี่นะนี่เป็นหนังสือรุ่นหลังก็เขียนไว้ คนไม่มีใครไปสำรวจหมดหรอกเราอย่าไปยุ่งมันเลย เรื่องอย่างนั้นเรามองที่กรรมที่เป็นเหตุตกนรกดีกว่า คือเรารู้แล้วเนี่ยเรางดเว้นได้ แต่การบอกจำนวนนรกเป็นแดนเป็นขุมเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรก็ตามนะ มันพิสูจน์ไม่ได้ทั้งนั้นนะ เพราะบางคนต่างไม่เคยเห็น แต่ว่าการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดทางเพศการโกหก การพูดคำหยาบการการพูดส่อเสียดการพูดคำหยาบการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้เราเห็นผลเลยบอกมันเป็นทุกข์ แล้วคนพวกนี้ตายไปตกนรก หรือบางคนก็โลภอยากได้ของคนอื่นรุนแรง โกรธจนถึงอาฆาตพยาบาทรุนแรง แล้วก็มีความเห็นผิด จากทำนองครองธรรม วันนี้ต่อไปก็ตกนรก อันนี้ก็คือเรียกว่า มองตรงนี้ดีกว่า แล้วทำยังไงเราจะหนีนรกได้ เรียกปิดประตูนรกที่ได้ ก็คืองดเว้นตามบทบัญญัติของศีลเนี่ย ศีลห้าข้อเนี่ยอย่าไปละเมิดบทบัญญัติของศีลเหล่านั้น แล้วอย่าโลภอยากได้ของคนอื่น ช่วยเหลือเจือจานบุคคลต่อบุคคลอื่น อย่าโกรธอาฆาตพยาบาท สามารถจะมีความรู้สึกเป็นมิตรรู้สึกเฉยๆรู้สึกเมตตารู้สึกกรุณา รู้สึกเพลิดเพลินชื่นชมยินดีในความดีของบุคคลอื่นเป็นต้นเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละอย่าง มันก็เป็นเหตุให้บังเกิด ให้หลุดพ้นจากนรก แต่เราเห็นว่าที่จริงเราก็ไม่เดือดร้อนในชาตินี้ด้วย อยู่ดีมีสุขในชาตินี้ด้วย แล้วก็อยู่ดีมีสุขในชาติหน้าด้วย ถามว่าทำไมพระต้องศึกษาต้องเรียนและคนธรรมดานั้นต้องเรียน เป็นนักธรรมด้วยค่ะ มนุษย์มันเกิดมาจากความไม่รู้ อยู่ที่ไหนเธอก็ต้องมีการเรียนรู้มีการศึกษา บางพระก็คนนะฮะ พระก็คนก็เกิดมาจากความไม่รู้เช่นเดียวกัน พระก็คือลูกหลานชาวบ้าน ที่พ่อแม่ก็เป็นชาวบ้าน แล้วก็บวชในพระธรรมวินัยบวชตั้งแต่เป็นสามเณรก็มีนะ บวชตั้งแต่เป็นเด็กอายุสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเขาก็บวชแล้ว แล้วอยู่ต่อมาถึงจุดหนึ่งอายุครบบวชเขาก็เป็นพระ วันพระไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวนะ พระมันก็เป็นผลิตผลจากสังคมที่เริ่มต้นจากความไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไหลผ่านระบบ ถ้าเธอบวชตอนสิบเอ็ด สิบสองเนี่ย ถ้าสิบสองเนี่ยก็แสดงว่าก็จบ จบป หก แต่บางคนก็เรียนเก่งอาจจะจบตอนสิบเอ็ดก็ได้ ต่อจากนั้นเธอก็เรียนคู่ขนานกันมาทางวิชาที่เรียกวิชาสามัญกับวิชาธรรมวินัย แต่วิชาบ้านเองก็ก็ไม่รู้ธรรมะเหมือนกัน แล้วเขาก็เป็นชาวพุทธ เขาก็ใส่ใจสนใจจะศึกษาและเรียน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมะทางศาสนาเขาก็ศึกษาและเรียน มันเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำ แล้วก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้คนโน้นต้องทำ เป็นภารกิจที่ต้องทำด้วยกันแล้วก็ ทำร่วมกัน เพราะอะไรเพราะเราอยู่ร่วมกัน การในสังคมมีปัญหาเนี่ยเพราะเราไม่เข้าใจกัน คือต่างคนต่างเรียนรู้มาแล้วไม่เข้าใจกันแม้แต่ครอบครัวภายในบ้านพ่อแม่ลูกที่ไม่เข้าใจกัน ลูกแกเรียนรู้มาแกอยู่สภาพแวดล้อมใหม่อย่างหนึ่ง พ่อแม่ก็อยู่สภาพแวดล้อมอย่างหนึ่ง พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าพูดคนละเรื่องเดียวกัน มันสื่อสารกันไม่ เกิดความไม่เข้าใจ ความหวังดีของพ่อแม่เนี่ยลูกอาจจะคิดว่าเป็นการหวังร้าย เพราะแกอยู่กับเพื่อนนี่แกไม่ถูกดุอ่ะ แกไม่ถูกตักเตือน ผมก็คิดว่าเพื่อนเนี่ยหวังดีพ่อแม่เนี่ยหวังร้าย นะวันเด็กเล็กๆเนี่ยแกจะไม่ชอบครูจะไม่ชอบพ่อแม่ เพราะครูดุ พ่อแม่ก็ดุนะว่ากล่าวตักเตือน รักเพื่อนติดเพื่อนเพราะเพื่อนไม่ดุ ลากถูลูกถูกลางเคารพกระปงหายไปเลย เพราะวัยเด็กเนี่ย วัยแรกต้นๆนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก แต่พอเริ่มติดเพื่อนนะ เริ่มติดเพื่อนแล้วให้ความสำคัญแก่เพื่อนแล้วก็เชื่อเพื่อน แต่เพื่อนดีก็ดีไปนะฮะ ถ้าเพื่อนเกิดไม่ดีขึ้นมาแล้วยุ่งมาก เพราะเราเห็นว่าวัยเด็กเนี่ยมันวัยวัยวัยตอน สิบเอ็ดสิบสองนี่ที่จริงสิบเอ็ดสิบสองลงมาเนี่ยไม่ค่อยแปลกหรอกเพราะเธอเพราะเธอติดพ่อแม่ติดครูบาอาจารย์ มันจะเริ่มจากสิบสามไปจนถึงสิบเก้ายี่สิบเนี่ย เริ่มติดเพื่อนติดสังคม แล้วก็ต้องการการยอมรับนับถือของเพื่อนฝูงทั้งหลายเนี่ย จะต้องแสดงบทบาทเป็นฮีโร่เป็นอะไรอะไรต่างๆไป จนกว่าเธอจะรักตัวเองนะฮะรักความเจริญก้าวหน้าของตัวเอง เมื่อจบ การศึกษาแล้วนะฮะ จบการศึกษาแล้วเราจะเห็นว่าจะคิดถึงความเจริญก้าวหน้าของตัวเอง วันการผ่านวิกฤตทางอารมณ์ทางสังคมนะฮะทางจิตใจของเด็กเนี่ยก็คือต้องต้องพยายามผ่านในช่วงที่ยังเยาว์ ผ่านตรงนี้ให้ได้ ผ่านวิกฤตตรงนี้ให้ได้พอเธอจบปริญญาแล้วไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก เด็กมันเป็นอย่างนี้ เราจะไปคาดหวังอะไรต่างๆไม่ได้ เด็กคนนี้เป็นอย่างนั้นเด็กคนนี้เป็นอย่างนี้มันไม่ได้หรอกเด็กก็คือเด็กอะเราก็คือเป็นเด็กนะ จะเอาอะไรกับเธอนักหนาล่ะประคับประคองกันไปก็แล้วกันนะ ให้ผ่านเขาเรียกอายุทีนเนี่ยคือที่ทีนเอทเนี่ยคืออายุทีนตั้งแต่สิบสามไป ขึ้นไปถึงสิบเก้าพอเข้าไปยี่สิบแล้วนี่มันเริ่มเริ่มเป็นหลักเป็นฐานแล้ว เด็กบางคนแล้วก็แถวสิบเจ็ดสิบแปดสิบห้าเนี่ยบางทีเนี่ยพูดจากันโอ้เป็นหลักเป็นฐานนะ พูดเก่งนะฮะมีความเข้าใจมีเหตุมีผล ก็ชอบฟังก็คุยอ่ะ แล้วก็ถามแล้วก็อะไรก็คุยก็แสดงความคิดเห็นก็ถามก็แสดงความคิดความเห็น เมื่อเด็กคนนี้คมๆนะฮะบางทีเจ็ดแปดขวบเนี่ยพูดจาอะไรคมๆ แสดงความคิดความเห็นน่าทึ่ง เด็กเวเนี่ยที่จริงโตเร็ว แต่ว่ามันอ่อนไหวง่ายครับ อ่อนไหวได้ง่ายไม่ค่อยมีความเข้มแข็งทางร่างกายและจิตใจเธอจะอ่อนไหวไปตามกระแสของโลก กระแสของอารมณ์กระแสของสังคมกระแสของเพื่อนฝูงกระแสการชี้นำต่างๆเนี่ย เธอจะไหลไปได้ง่าย ซึ่งก็เป็นธรรมชาติ แต่ก็บอกว่าเด็กญี่ปุ่นเนี่ย ตอนวัยเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยตั้งแต่สิบสามขึ้นเนี่ย จะใฝ่ไปในทางนั้นนะสังคมนิยมนะ บางทีเตลิดเป็นคอมมิวนิสต์ไปเลย แล้วค่อยปรับทางพอแถวยี่สิบขึ้นเนี่ยพออยู่นักศึกษาปีสองปีสามเนี่ยเริ่มปรับแล้ว เราก็เห็นทุนนิยมอ่ะ มันเราจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นก็ทำไมมีแต่ทุนนิยมตอนเด็กๆเนี่ยแกเป็นสังคมนิยมเยอะ มีความคิดแบบคอมมิวนิสต์อยู่เยอะเลย แต่ทำไมไม่เนี่ยพอโตทำไมไม่เนี่ย เพราะอะไรเพราะว่า ในแง่จริงๆแล้ว ทุนนิยมเนี่ยมันตอบสนองความต้องการโดยธรรมชาติมนุษย์ได้ดีกว่า แล้วก็มนุษย์จะเริ่มรู้สึกเคารพตัวเอง แล้วก็มั่นใจในอนาคตของตัวเอง แล้วก็แต่ต้องมีการแข่งขันที่เป็นธรรมนะฮะถ้าแข่งขันไม่เป็นธรรมก็มีปัญหาตามมาเยอะเหมือนกัน ตอนในที่สุด มันอาจจะเข็นฆ่าทำลายล้างกันหรือว่าทรัพยากรเนี่ยถูกทำลายไป เพื่อเอาชนะ บนจุดไปสู่จุดหมายปลายทางก่อนคนอื่นให้นำคนอื่นไปตลอดแล้วก็ยุ่งเหมือนกัน หนทางสายกลางที่พระเจ้าทรงสอนไว้เนี่ยเป็นทางที่ต้องใช้ไปในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อในทุกกรณี ต้องฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี